สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านวันนี้งานของเรายิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะ
ฮะ
เพราะว่า Top Up Tourist ของเราใครมาที่นี่โชคดีทุกๆท่านค่ะ
เอาตอนนี้
ครับ
เรียนเชิญพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะคะ
นะคะก็ถือว่ามาท้ายขบวนแล้วนะคะสำหรับนะคะท่านที่นั่งอยู่ข้าง
ยินดีต้อนรับอภิมหาเศรษฐีทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ล่างเนาะ
เดินทางไกล ผ่านค่ำคืนที่อ้างว้าง คิดถึงเพื่อน ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ ร้องได้ร้องด้วยกันเลย จะ จำได้ไหม เราเคยใช้ชีวิตด้วยกัน วิ่งตามความฝัน เพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่ แต่ในตอนนี้โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป กลับมาช่วยกัน เติมเติมใจให้เต็ม ตามหาเพื่อนเก่า เอามาเป็นเศรษฐี อดีตมันตอกย้ำเฝ้าแต่คอยเรียกหา เพื่อนเก่าคือคำตอบ ของชีวิตนี้ ไม่ต้องการสิ่งใด หากใจต้องหายไปขอเพียงมีเพื่อนเคียงข้างไม่ห่างหายห่างมาร่วมสร้างฝันจากเพื่อนที่แท้จริง รางวัลของชีวิตนี้ คือมิตรภาพ ไม่ธรรมดา
กล่องมัน เงียบ หลับกันอยู่เปล่าคะ
โอเคครับ
โอเค
นะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไป
ยังอยู่เนาะยังอยู่นะคะ
ปฏิบัติหน้าที่แล้ว
เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
นะมีเวลาว่างไม่ได้เพราะมันอดใจไม่ไหวครับบรรยากาศมันเร้าใจเหลือเกิน กับงานยิ่งใหญ่ประจำปีของ
ยินดี ขอแสดงความยินดี
Top Up Tourist Top Up Your Life
กับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จ
การประกาศเกียรติคุณนะฮะการ ประดับเข็มเกียรติคุณในตำแหน่งเกียรติยศต่างๆของทาง บริษัท Top Up Tourist ที่
เรียน
เล็งเห็นความสำคัญนะครับ
ได้ผลแล้ว ไม่หลับแล้ว
นะกับ ผู้นำของเรา
ค่ะ
ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ นะออกไปแบ่งปันโอกาสนะให้กับผู้โชคดีนะเพราะว่างานของเรานี่คือ งานช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะครับ ให้พ้นจากความยากลำบาก ประธานบริษัทนะครับ ท่านดรสรวัตรไพศาลสรวัตรผู้ที่คิดคิดค้นออกแบบสร้างแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส เกิดขึ้นมาในเมืองไทย นี่คือเทคโนโลยีของคนไทยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ดีใจกับทาง
เราบริโภคเทคโนโลยีต่างชาติมาตลอด
Top Up Tourist นะคะวันนี้เป็นงานที่
นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมคนไทยจึงยากจน
ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ
วันนี้ครับ
บอส
เทคโนโลยีของคนไทยมันเกิดขึ้นแล้ว
ท่านเป็น partner
และมันเป็นตัวขับเคลื่อน
เข้ามา
ที่จะช่วยคนไทยให้ลืมตาอ้าปากได้นะฮะ
มานะคะ
ท่านสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับว่าเรื่องราวของเราจะเป็นยังไง
ยินดีมากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็งานนี้ก็
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ มหาเศรษฐีผ้ามี่ผ้ามวลคร
ขอดูแล สมาชิกั
บ
ท่าน